สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีคุณผู้ชม
ขอเชิญทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการโดดยางโชว์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณหลุยนั่งยางโชว์หรือเปล่า
โอ้โหนี่หลายปีแล้วนั่งจนจะเป็นแผลกดทับแล้วผมว่ากระโดดบ้างดีกว่า
ก็ดีใจนะฮะที่ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับนั่งยางโชว์ของเรานะครับ อ่ะแนะนำพิธีกรเลย
อ่ะผมนะฮะลูกครึ่งรู้อยู่แล้วนะฮะพระเอกตลอดกาล
ครับ
ผมวินเตอร์
วิลลี่
ไปเวียนหัวอะไรมา
ผมวิลลี่แม็กครับ
แม็กกินทอส
ผมหอยวินโดว์ฮะ
เอาดีๆเอาดีๆ
เอาดีๆดิ
หอยอะไร
พอผู้บริษัทบอกฮา
หาเฮียเงียบคลิปเลย
อ่ะคุณหอยเป็นไงบ้างช่วงนี้
อ่า ก็สบายดีผมก็อะไรหอยไหนอะ นู่นหอยทำผมนู่น
เนี่ยเขาเหมือนแม่เขาเป็นแล้วกูกูเหมือนตรงไหนเสนาหอยเนี่ย
อ่ะเรื่องราว
เรื่องราววันนี้นั่งยางของเราวันนี้ต้องมีอะไรมาเผากัน
เห็นบอกเพื่อนเพื่อนเพื่อนบอกว่าคุณนุ้ยเดี๋ยวคุณเมธาเนี่ย
ครับ
เรื่องเงินในรถตู้มันจริงหรือยังไง
โอ้โหไอ้จริงอะมันจริงอยู่แล้วแต่จริงๆวันนั้นเกือบโดนเลยเนี่ยเมียกำลังจะค้นคนดีว่าตุ้ยรถตู้มาช่วยชีวิตไว้ทันขนย้ายสมบัติทั้งหมดเนี่ยฮะเอาไปนี่มึงมาเผากูทำไมเนี่ย พิธีกร
อ๋อ
เราเผาแขกรับเชิญ
คุณหอย
ครับ
เรื่องราวไงที่พาน้องแจ๊สไปเที่ยว
มึงก็ถามเรื่องหอยสิ มึงมาถามเรื่องกูทำไมล่ะ
เคยไปเที่ยวกับน้องแจ๊สไหม
อะไรฮะ
เคยไปเที่ยวกับน้องแจ๊สไหม
ผมเคยไปเที่ยวกับน้องแจ๊สตอนน้องแจ๊สเขาคบกับน้องแจงใหม่ๆน่ะเออน้องแจ๊สเนี่ยเขาไปไปไปเล่นสารแหนแบบแห่ไปบ้านไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยไปเล่นที่ระยองพอดี ก็เลยพาน้องแจ๊สเขาไปเที่ยวทีนี้ผมก็ไปเข้าห้องน้ำกับน้องแจ๊สใช่ไหมน้องแจ๊สอยู่ที่โต๊ะมีผู้หญิงมาขอถ่ายรูปผม
ครับ
อ่าผมก็ถ่ายอ่าผู้หญิงที่มาถ่ายรูปน้องแจ๊สเขาบอกว่าพี่แจ๊สหอมแก้มหนูหน่อยพี่แจ๊สเขาก็เขา มีภรรยาแล้วนี่เขาก็กลัวภรรยาจะแบบรู้สึกไม่ดีผู้หญิงก็นี่อยู่นั่นแหละหอมหน่อยพี่หอมพี่แจ๊สก็เลยว่าเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นหอมหัวได้ไหมอ่ะพี่แจ๊สก็เลยหอมหัวเพื่อตัดตัดความรำคาญไปหอมหัวปุ๊บทีนี้พี่แจงเดินมาเข้าห้องน้ำพอดีพี่แจ๊คกำลังหอมพอดีพี่แจ๊คหันไปไปมองพี่แจงก็ตาแข็งใส่เลยดิตัวพี่อ่ะด้วยความรักน้องอ่ะอยากจะปกป้องอ่ะเราก็เลยตัดสินใจเดินกลับไปที่โต๊ะปล่อยแจ๊คกับแจงเขาเคลียร์กันเอง
เอารักน้องเหรอ
เออกูจำไม่ลืมเลย
อ่ะวันนี้แขกรับเชิญของเราเดินทางมาถึงแล้วนะครับเป็นคู่หูดูโอเป็น
อาเชิญแขกรับเชิญ
คู่หู
คู่ซีนี่ครับพี่วิลลี่พี่หอยครับ
ครับ
เนี่ย เพื่อนรักเพื่อนเลิฟ
วิลลี่
อ่า
เขียวหวานไก่ใช่ไหม
อ้าวทั้งสองท่านเลยครับ
เออให้ผมทำอะไรผมก็ต้องทำตามที่คุณบอก
ก่อนนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองนั่งพี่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 นั่งนั่งอ่าพี่หอยนั่ง
พี่นั่งเลย อ่าถูกแล้ว
อ่า
เฮ้ยอีกอีกที่
ครบครับ
อีกที่ของใครวะ
มึงอยากให้เขามาจริงๆอ่ะ อันนี้พี่พี่ก็โอเคนะพี่ก็โอเคนะไม่มีปัญหาอะไรนะ
มึงเดี๋ยวก่อนมึงเหลือกตาทำไม
ฮะ เออไม่เป็นไรพี่โอเค
ไอ้ตั๊กสรุปแล้วที่เอาเซอร์ไพรส์บอกให้เขากลับได้เลย
ได้อยู่
แต่นั่งไปก่อนนั่งไปก่อนไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูไม่เชื่อใจพวก
คำถามแรกก่อนที่จะคุยว่าที่ว่างตรงนั้นขามึงถึงไหม
แล้วทำซะสูงเชียวไอ้ขาลอยด้วย
ไอ้ไอ้นั่นไม่เท่าไหร่ฮะคุณมารายการคุณแต่งหน้ามาทำไม
อันนี้ไม่ได้แต่งอันนี้หน้าธรรมดาผม
คนเราต้องดูแลตัวเองพอไปคลินิกหมอก็ต้องฉีดโบท็อกให้
อ่า
อันนี้ก็หนักไปนิดนึงตอนนี้ก็จะตื่นตื่นอยู่ตลอดเวลา
คิ้วเลยกระดก
คิ้วกระโดก
ฉีดฉีดโบท็อก
แล้วก็ปลูกผมด้วย
ใช่
เป็นเล่นขอบเป็นชามอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่
ฉีดโบท็อกเป็นไงจ๊ะ
โบท็อกกันเหรอ
อ่า
มันก็ไม่ได้ถอกที่หน้าแล้วตอนนี้
แล้วต่อที่ไหน
ที่เข่า
อ้าว
ไอ้แจ็คเชิญอีกคนมานั่งเลย
อ่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับ
เดี๋ยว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 
ผมจะนั่งตรงนี้ไม่ไม่ได้เชิญใครมา
อ๋อเหรอ
มาก็จะให้
ใช่
เอาตรงนะ
คำถามเลย
กูไม่ไว้ใจพวกมึง
ไอ้แจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดเป็นหอยเหรออันนี้
ใช่ ชุดแข็งกว่ากระเบื้องอีก
เดี๋ยวต้องถามก่อนนะไอ้ตอนที่พี่ทำนั่งยางกันจริงๆอ่ะ
เออ ครับ
ไอ้ชุดมันเป็นอย่างนี้จริงป่ะ
จริง
มันเป็นเป็นผ้า
เป็นผ้าแต่นิ่ม
แล้วก็แล้วก็ทำสี
แบบนี้
อ่าแต่แต่สีอ่ะไม่ได้ใช้สีทาบ้านแบบของพี่อันเนี้ย
เขาใช้สีแบบ
อันนี้งานลวกไง
แข็งนี่อ่ะ
แข็งเป๊กเลย
ครับ
นั่งลำบากนั่งลำบาก
กี่ปีแล้วพี่นั่งยางโชว์ของพี่เนี่ยถึงสิบหกไหม
เฮ้ยได้
ผ่านมาใช่ไหมผ่านมา
ผ่านมา น่าจะยี่สิบแล้วนะ
ยี่สิบกว่า
อุ้ยรายการทำมาเกือบยี่สิบปี
น่าจะ
ใช่
ล่าสุดพี่อ๋อยเที่ยวเมื่อไหร่
ลูกผู้ชายตอบใช่ไหม
ถามว่าเมื่อไหร่ใช่ไหม
เมื่อวานเมื่อวาน
ล่าสุด ล่าสุด
แล้วถามเลยว่าจริงไหมไปเจอตั๊ก บริบูรณ์ที่นั่น
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี เฮ้ยเขาถ่ายอยู่
กูไม่เกี่ยวดิ
เขาถ่ายอยู่พี่อยู่ตรงนี้ดิยังไม่ได้ออกมา
มันร้อนตัวไง
ไม่ได้ไปด้วยกันแต่เขามาก่อน
คือคุณตั๊กมาก่อน
อ่าแล้วผมผมไปปั๊บ
พี่ไปกับพ่อป๋อง
ปักไปกับป๋องปั๊บ
อ่า
มีน้องที่อยู่เคาน์เตอร์เขาบอก
อ่า
พี่ตั๊กเพิ่งมาสองด้วย
พอบอกพี่ตั๊กเพิ่งมาเสร็จปั๊บเราพอเฮ้ยตั๊กมาเราก็เลยกลับ
สั่งเด็กเลยสั่งเด็กเลย
สั่งเด็กเลยบอกว่าถ้าใครถามบอกว่าพี่ไม่ได้มา
เออ เออพี่พี่ไม่ได้มาสั่งเด็กไว้อย่างนั้น
อันนี้เฉพาะในกรุงเทพที่ระยองมีไหม
ถามถามเราหรือถามเขาเนี่ย
ถามคุณนี่แหละที่ระยองมีไหม
ระยองเหรอ
อุ้ยโดนโดนคืนนะเนี่ย
อ่า อ่าที่ระยองมีไหมที่บอกว่าเอ้ยพี่เดี๋ยวพี่ไปกินข้าวก่อนเอ้ยไม่ต้องกินเดี๋ยวไปกินข้าวมาพี่รีบเอาเอาน้องมาเลย
อุตส่าห์ไปอุดหนุนร้านไงอุตส่าห์ไปอุดหนุนร้านไงแล้วมันก็แบบเออเวลาเหลืออะไรอย่างเงี้ย
ไอเวรนี่มาเผาลูกค้าซะแล้ว
อ่ะอันเนี้ยจริงไหม ที่มึงไปห้องน้องแล้วปกติมึงไม่ไป
อ่า
แล้วมึงไปห้องน้องเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีเคาะประตูแล้วผัวเขามาแล้วมึงก็ไปอยู่ตรงคอมแอร์ข้างนอกอะแล้วโทรเรียกให้กูมารับอะเอาเนี้ย
ขอฟังเรื่องราวนี้ ขอฟังเรื่องราวนี้
คือวันนั้นผมทนไม่ไหวจริงๆก็ต้องไป
ไป
ต้องไปก็เราเราไป
แล้วไปที่ห้อง
เราพอเราไปห้องเราไม่เคยไปห้องคนอื่นเลยแต่พอเราไปปั๊บเนี่ย
เกิดเรื่อง
สิ่งแรกที่เราเราต้องทำคือมองทุกอย่าง
เช็คก่อน
มีอะไรไหมมีรูปอะไรไหมมีอะไรอ่ามีอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยเราเช็คหมดแล้วไม่มีเว้ย
ที่โกนหนงที่โกนหนวดอะไร
เออ
อ่าไม่มีอ่ะน้องยังไม่มีแฟนโอเคไม่เป็นไรนะเราก็เออโอเค
สบายใจ
อ่าจับปุ๊บลงปั๊บยังไม่ติดหลังยังไม่ติดไอ้เตียงเลย
อ่า
กัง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 
รู้สึกไงพี่สะดุ้งไง
คือคือตรงนั้นไม่นึกว่าเพื่อนกูนึกว่าใช่แน่นอน
เอา
ปั๊บเราก็บอกน้องไหนบอกไม่มีแฟนไงไหนบอกน้องบอกอุ้ยคงคงเป็นแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกเอาเอาแล้วกูมองไอ้ไอ้ตาแมวไม่มีด้วย
รู้เลยเหรอ แล้วยังไงพี่
พอเสร็จแล้วปั๊บตาแมวไม่เลยเอา ตัดใจมองตรงลอดไอ้ไอ้ประตูเชื่อไหมรองเท้าคอมแบท
ตรงร่องตรงร่อง ปึ๊บเป็นไง โอ้โห
เป็นหมอเป็นหมอดิ
โอ้โห หมอพ่อใส่คอมแบทเหรอ
อ๋อหมอทหาร
หมอทหารหมอทหาร
หมอทหาร
หมอทหาร
อ๋อ
มึงเชื่อไหม ใต้เตียงมันอ่ะมีรูอยู่เท่านี้
แล้วพี่
ไม่
โอ้พร้อมที่จะเห็นเลยอ่ะ
เข้าไง
ไม่ใช่กูจะเข้ายังไง
อ๋อ
ชอบนี่มีอยู่นิดเดียว
พร้อมที่จะเห็น
กูจะออกไม่เข้าไปได้ไงตู้เสื้อผ้าเหมือนในหนัง
มันต้องใช้เวลาเร็วมากนะเพราะตรงนู้นก็เร่งเร้าอยู่
ใช่สิ อ่าไประเบียงเลยเปิดระเบียงปุ๊บปิดม่านปุ๊บแล้วนั่งอยู่คอมแอร์เขาก็เปิดประตูเข้ามาเขาคุยกันอยู่นานมากรู้สึกว่าจะนอนค้างที่บ้านด้วย โทรหาไอ้นี่ไอ้
ฮัลโหลหอยโอ้โหอยู่ทะเลเหรอเสียงลมจังเลยอ่ะ
มันคอมแอร์ ผมบอกคอมแอร์ไอ้เหี้ยมันก็ตลกด้วยอ่ะเราก็บอกโอ้โห
เรื่องจริงปะเนี่ยพี่พูดอย่างนี้จริงเหรอ
จริงๆแม่งกู
แหมลมแบบฟูฟูฟู
ฟูฟูแม่งบอกกูอยู่ทะเลทะเลเหี้ยอะไรก็อยู่หน้าระเบียงรัชดานะมันรัชดาที่ไอ้คอนโดนี้นะกูอยู่ชั้นกูอยู่ชั้นสองนะมึงมึงมึงมารับกูหน่อยมาจริงเสร็จแล้วจะลงไงอ่ะไอ้มึงรออยู่นั้นเลยข้างล่างเลยมึงรอดีๆนะมึงเอาเอาหลังคารถอ่ะเออมันเทียบๆหน่อย ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนในหนังเลยถอดเสื้อม้วนม้วนผูม้วนผู ไอ้เหี้ยคนที่หัวร้อนมึงไอ้เหี้ยแม่ง
สักวันหนึ่ง
ตรงวันมึงต้องโดนไอ้เราผูกผูแล้ว โรยตัวโรยตัวลงมาแบบแล้วก็เหยียบบนไอ้ไอ้หลังคารถน่ะ
แล้วพี่ออกมาดูป่ะพี่วิลลี่ออกมาดูน้องเพื่อนป่ะ
ใครจะออกมาบ้าเหรอก็รถตู้ไปจอดไงฮุนไดอ่ะแม่งก็ลงหลังคาได้เลยมันสูงหน่อย
แล้วระหว่างนี้คือผู้ชายเขาก็ไม่เดินมาระเบียงไม่อะไรเลยเหรอ
กันไว้ป่ะผู้หญิงกันป่ะ
โอ้ยกูไม่รู้อ่ะถ้าถ้าเดินมาก็ก็โป๊ะอ่ะวันนั้นโป๊ะอ่ะ
แล้วหลังจากพี่วิลลี่มารับแล้วพี่โรยตัวลงมา
แล้วก็ไปเลยทิ้งเสื้อ
ไปเลย
เพราะมันไม่ได้มันมันปล่อยปุ๊บเนี่ยมันก็ลงหลังคาแล้วก็กระโดดขึ้นรถไปเลยไป นี่ ไม่เอา
อันนี้คือสุ่มเสี่ยงนะพี่นุ้ยนะ
รอด แล้วก็ไม่กล้าอีกเลยใช่ไหม
ไม่มีอีกเลย
อะไรนะครับ
ไม่มีแบบนี้อีกเลยใช่ไหม
ก็ก็มีฮะ
ไม่มี ยังมี
แต่ทีนี้ต้องเช็คให้ดีที่สุด
เช็คเช็คเดี๋ยวนี้
เอาเรื่องนี้ดิเรื่องที่เขากลับบ้านกับคุณน่ะแล้วตอนเช้าคุณจะล้างหน้าไก่อะอันนั้นน่ะแล้วไม่ใช่อะพี่จะล้างหน้าไก่อะอันเนี้ย
ยังไงยังไงยังไง
คือที่สุดของผู้ชายแล้วแม่งอยู่ในใจกู
นี่ วันที่ผมไปเนี่ยผมไปนั่งเล่นผมเที่ยวประจำอยู่
อืม อ่ะพี่เที่ยวบ่อยนะที่นั่นอ่ะ
นั่งนั่งเล่นปั๊บมีผู้หญิงเดินเข้ามาเว้ยผมบอกเลยคนนั้นคือที่สุดของคืนนั้นเพราะว่าทุกคนแม่งมองผู้หญิงคนนี้ผมยาวเดินสลวยแล้วมานั่งคนเดียว
โดดเด่นโดดเด่น
โอ้ยแล้วธรรมดาโอ้คนเข้าเยอะเลยคนไปขอบีบีอะไรเมื่อก่อนเนี่ยขอแม่
ขอ
ผมแม่งต้องใช้วิธีการเพราะหน้าตาผมไม่ดีผมใช้วิธีการตรงกันข้ามตรงข้ามคือไม่สนใจ
อ่า
โอ้มีแต่คนเดินเข้าไปผมก็แค่ยิ้มอ่าครับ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 แต่สุดท้ายเว้ยเขาเลือกผม
แอค อะไรทำแอคอะไรนี้
กลับกับคุณ
เขาบอกว่าพี่กลับยังไงไปส่งหน่อยอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกเออบ้านน้องอยู่ไหนโอ้อยู่รังสิตบอกเฮ้ยรังสิตมันไกลเดี๋ยวนั่งแท็กซี่ไปอยู่บ้านพี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปส่ง ปึ๊บเสร็จปั๊บแล้วไป
เอา
กลับปุ๊บเชื่อไหม
ดวงดีอะ
ภาพตัดผมตื่นมาค่อยๆลืมตาเฮีย
อะไรพี่
กลัววะเพราะทุกคนในนั้น
จัดไปแล้วคือจัดไปแล้ว
เรียบร้อยแล้วแบบผม
แล้วตอนเขาจูบพี่พี่กลายเป็นเจ้าชายป่ะ
อารมณ์
ไม่ใช่กบ
เนี่ยแวะตลกอีกแล้วอ่ะ
คือผมผมใจเฮ้ยกลัววะ
อ่า
กลัวแบบเอ้ยมองไปเหมือนเหมือนแต่เขาลุกลุกไปแล้วแต่เขา
อยู่ในห้องน้ำ
ได้อยู่ในห้องน้ำ
เอาแล้ว
ผมได้ยินเสียง เขาคงสระผม
ได้อยู่เป่าผม
ใดผมเออเชี่ยกูวะ
หอมเลยนะ
อืม
ขอเอาเป็นที่ระลึกเลยวะ
หลังหน้าไก่หลังหน้าไก่
เอาซะวะเปิดไหมอื
ปั๊ม
มอืมอืม พี่หอยแล้วก็หันมาพี่หอยขอโทษ
จริงไหมเนี่ย
จริง
เรื่องพี่คล้ายๆเพื่อนผมเลยนะ
ใครฮะ
พอแล้ว
คุณตั๊ก บริบูรณ์
อ่ะไหนๆก็มาเซอร์ไพรส์เลยแล้วกัน
อ่ะมามา
เขาจะมาเผาพี่สองคนขอเชิญนายกสมาคมหมอนวดครับ
มาเลยมา
สวัสดีครับพี่ตั๊กโอ้
สวัสดีครับ ขอบคุณที่คุณตั๊กวันนี้ให้เกียรติมา
เราตรงข้ามแดนฟีเวอร์จำได้ปะ
ก็ที่พี่พาผมไปอะ
ไอ้ที่คอนเซปต์ที่บอกว่าน้ำไม่แตกแจกทีวีสีอะใช้บาทนั้นปะ
ก็ที่พี่พาผมไปนั่นแหละ
เอาอีกแล้วพี่พาไปแต่สิ่งดีๆพี่ไปพี่เคยไปที่ไหนพี่อยู่บ้านสวดชยันโต
อย่าโยนอย่าโยน
โอ้โห
แกไปกับพี่โน ไอ้บ้า
ชยันโต
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวตั๊กขอเสริมหน่อย
อ่า อ่า
สิ่งหนึ่งพี่สิบนิ้วของน้องผมขอกราบงามๆเลยพี่
อืม
ทำไมอ่ะ
ไปที่อังกฤษมา
อ่า
แล้วกลับมาไม่มีงานทำ
อ่า
ผมได้พี่ๆขอบคุณจริงๆ
ช่วย
อ๋อ
ครับใช่
สารแหน่ใช่ไหมตอนนั้นอ่ะที่ไปแคนดิดอ่ะ
สารแน่ใช่ ใช่
โหหนังใช่ไหม
ที่ล้วงตูดนั่น
ใช่นั่นแหละนั่นแหละ
พี่ก็ให้โอกาสจริงอ่ะพี่นุ้ยเขาก็เคยเชิญไปพี่บอลก็เคยเชิญ
อ่า
ใช่
ผมก็เคยแล้วผม
ใช่
เออ
เข้าไปอยู่บริษัทเขาพังด้วยพี่ตาก็แบบก็ถูกเชื้อเชิญไปเขาเคยเชิญไปไปบ้างบ้าง
ใช่
เขาเชิญไปแล้วแต่กูขับรถไปไม่ถูก
อ๋อจะไม่มี location
โอ้เลยไม่ได้งานเลยอ่าวันนี้นั่งยางของเราก่อนจะไปนะอีกนิดเดียวเลยเพราะว่าตอนนี้ทำฟาร์มอะไรกันอยู่นะพี่พี่ทำ
ครับ ไอ้
ผักจิงโจ้
ฟาร์มอะไรกัน
ไอ้วินฟาร์มเหรอวินฟาร์ม
แต่สองคนทำฮะ
ใช่ครับใช่
ใช่ผักเผือกอะไรอย่างเงี้ย
ที่ไหนฮะพี่อยู่ไหนโทษทีครับ
ฉะเชิงเทรา
ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยขายสดละเอาไปไปทำเป็นซองเวจจี้อ่ะที่เอามาแจกแจกกัน
อ่า
กินดีมาก
เออเป็นเป็นซอง
กินดีมาก
เป็นผักเป็นผัก
สเปรย์ไดก็จะได้เอาไว้กินกินง่ายขึ้นเพราะไม่งั้นเนี่ยผักอะมีเวลาเร็วมากนะสามวันต้องขายหมด
มันจะเสีย
ไม่งั้นมันก็เฉาละ
ใครอยากมีช่องทางนะครับอาอาจจะไม่ได้เจอพี่ๆเขาบ้างอันนี้นั่นอะไรบ้าง
ครับ
ครับ
ถ้าอยากจะติดตามพวกพี่สามคนเนี่ยจะติดตามทางช่องทางไหนได้บ้าง
ได้ที่เรือนพญา
เนี่ยเนี่ยเวลาเขาจะให้โปรโมทมึงก็เล่นเดี๋ยวกูยังมีอีกหลายเรื่องแล้วของมึงเอาป่ะล่ะเวลา
พอแล้ว
ฝากพี่มีอะไร
ก็ตอนนี้ก็ตามช่องทั่วไปแล้วก็ทำช่อง YouTube ดับเบิลยู
YouTube เราไง
เอช เอ็น Channel
ทำคู่กัน
ทำคู่กันแล้วก็
อ่า มีรายการเดี๋ยวจะเชิญไปทั้งหมดเลยนั่งยางมหา
ยินดี
นั่งยางนั่งยาง
ประเกียม แล้วก็หนีน้องมาร้องไห้ทำกับคุณป๋อง
เออ ครับ
นะฮะแล้วก็รายการผีเป็นชื่อว่าผีพ่องอย่าดุ้งกับคุณป๋องทำใช่ผีพ่องอย่าดุ้งคือเราจะให้ฟังละครวิทยุคุณอย่าสะดุ้งนะถ้าคุณสะดุ้งพ่องตายพ่องตายนี่ไม่ถึงขนาดนั้นจะจะสะดุ้งคุณอย่าสะดุ้งแล้วกัน
จะไปแล้ว ไปแล้วพ่อกูตายจะไปไหน
เฮ้ยไปได้ไปได้พ่อเราตายแล้ว
เออพ่อตายแล้ว
พี่บิลลี่นะฮะมีอาหารของน้องหมาด้วยน้องสุนัขที่คุณรัก
อ่า เห็นบอกเบบีชอบ
อันนี้ดีจริงๆ confirm เลย
อันนี้
ชื่อ
Optilife ยี่ห้อ Optilife เดี๋ยวใครจะเอาบ้าง
ไอ้แจ๊ค ไอ้แจ๊คเดี๋ยวติดต่อให้พี่หลุยกินเลย
เอาไปให้หมากิน
ตั้งขึ้นดีเลย
เออ
ขอบคุณที่รัก
ครับ
ขอบคุณที่รักเอ็นดูตลกอย่างพวกเราขอบคุณที่เป็นต้นแบบเป็นเยี่ยงและเป็นอย่างให้เราได้เดินขอบพระคุณจากใจไม่ต้องห่วงวันพวกพี่หมดลมหายใจพวกเราไปแน่นอน
อ่ะ ยังยัง
ยังยังอยู่อีกนานแค่ออกแดด
นานขอบคุณพี่สองท่านครับ
โอเคอ่ะวันนี้ครับผมอ่ะสวัสดีครับอ่ะไป
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ไป
ก็ไป
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ